สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านแทน ปลูกเลี้ยงต้นไม้ง่ายๆสไตล์บ้านแทนนะคะ วันนี้ มาแนะนำ cactus นะคะ หรือว่ากระบองเพชรนะคะ อิชินอปซิส ซับเดนูดาต้า หรือว่า อิชินอปซิส นูปต้า cactus ต้นธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าราคาก็ไม่สูง แต่ว่าดอกของเขาสวยงามมาก เดี๋ยวให้ชมตัวต้นเขาก่อนนะคะ อิชินอปซิส นูปต้า ตัวนี้นะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาว ก้านดอกจะยาวๆสูงๆนะคะ แล้วก็ตัวดอกใหญ่ๆสีขาว กลีบดอกจะเป็นเรียวๆ แล้วก็ปลายดอกแหลมๆนะคะ อิชินอปนูปต้า เป็นไม้กระบองเพชรที่ราคาไม่สูงนะคะ ตอนร้านขึ้นซื้อมาใหม่ๆก็คือหัวประมาณนี้ หัวเล็กประมาณนี้ค่ะ ปลูกอยู่ในกระถางก็ราคา 20-25 บาทเนี่ยก็ซื้อได้แล้วนะคะ ตอนเริ่มซื้อมาปลูกต้นแรกๆเนี่ยก็คือขนาดนี้ น้องที่เห็นในภาพนี้นะคะ นี้นะคะ คือตอนซื้อมาเนี่ยต้นประมาณนี้ แต่ตอนนี้น้องต้นใหญ่ขึ้นมากแล้ว แล้วปกติเวลา เขาโตขนาดนี้เนี่ย ข้างๆเขาก็จะแตก ต้นอ่อนออกมาอย่างนี้นะคะ เต็มเลย แต่ว่าพอดีตอนนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยก็คือว่า ได้เด็ดหน่อน้องเนี่ยไปขยายพันธุ์ หมดแล้วนะคะ ก็เลยทิ้งไว้หน่อเดียว หน่อเล็กๆเห็นไหมคะ ข้างต้น เนี่ยค่ะ หน่อของน้อง หน่อเล็กๆในภาพนะคะ ที่นี่แนะนำวิธีการขยายพันธุ์ของเขานิดนึง อิชินอปนูปต้าตัวนี้ขยายพันธุ์ง่ายมาก ก็คือเขาจะแตกหน่อมารอบๆต้นตรงนี้นะคะ แตกหน่อมาเยอะมากค่ะ แล้วก็เราก็เด็ดหน่อสดของเขาออกมาแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือหน่อที่เด็ดมาจากต้นเขานะคะ แต่ว่าเด็ดทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วัน จนหน่อเขาเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะคะ พอแห้งแล้วเนี่ยเราก็เอาสามารถไปลงปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะคะ วิธีขยายพันธุ์ของน้องก็ไม่ยากนะคะ เด็ดหน่อออกมา นี่นะคะ หน่อที่เราเด็ดออกมาจากต้นเขา หน่อตัวนี้เนี่ยเราเด็ดออกมาจากต้นแล้วเนี่ยก็ต้องทิ้งไว้ให้แผลของเขาเนี่ย แห้งสักประมาณของที่บ้านแทนก็คือทิ้งไว้ประมาณสัก3วันนะคะ จนแผลแห้ง แผลแห้งเนี่ยก็สามารถเอาน้องไปปักชำไปปลูกขยายพันธุ์ต่อได้เลยอะค่ะ สำหรับหัวที่เห็นนะคะ หัวใหญ่หัวเนี้ย เด็ดหน่อออกมาปักชำได้ประมาณ 20-30 หน่อแล้วนะคะ น้องจะแตกหน่อเรื่อยๆ เดี๋ยวน้องพอเราเด็ดออกไปเนี่ยเขาก็จะแตกหน่อใหม่ออกมาเรื่อยๆ อิชินอปเนี่ยที่ราคาเขาไม่สูงมาก เพราะว่าเขามีการแตกหน่อออกมาบ่อยแล้วก็เยอะ ทำให้การขยายพันธุ์ของน้องเขาอะจะง่ายนะคะ ก็เลยมีราคาไม่สูงมาก ทีนี้เรามาดูว่า หน่อของน้อง ที่เด็ดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ หน่อตัวนี้นะคะ อันนี้คือเด็ดมาแล้วนะคะ พักไว้3วันแล้วจนแผลแห้งแล้วเนี่ย วิธีการขยายพันธุ์ก็คือนำมาเนี่ยค่ะง่ายๆ ก็เอาดินแคคตัสใส่กระถางแบบนี้นะคะ ที่เราผสมไปแล้ว แล้วก็ในนี้ก็คือใส่สตาร์เกิลจีแล้วก็ออสโมโคสลงไปนะคะ แล้วก็เอาหน่อของเขาเนี่ยวาง ที่เราเด็ดออกมานะ วางไปธรรมดาเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปให้เป็นหลุมนิดนึงนะคะ แล้วก็วางน้องลงไป แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็เอาหินโรย เนี่ยค่ะ แล้วก็ เอาน้องไปพักไว้ในที่ ลำไรนะคะ หมายถึงแดดลำไร แล้วก็อากาศถ่ายเทนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งรดน้ำน้อง ที่บ้านเนี่ยจะทิ้งน้องไว้ พักตัวสักประมาณ1อาทิตย์นะคะ แล้วค่อยๆรดน้ำให้น้องนะคะ แล้วก็รอจนกว่ารากของเขาจะออกแล้วเนี่ย ค่อยนำออกแดด อ่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มเทนแดด แล้วก็สามารถเขา พอเขาเทนแดดได้ช่วงนึงแล้วเนี่ย เขาแข็งแรงดีแล้วเนี่ย เราก็เอาออกแดดได้ตามปกตินะคะ ทีนี้วิธีการสังเกตว่าเราชำอย่างเงี้ย แล้วน้องมีรากหรือยัง เราก็อาจจะลองขยับดูสักประมาณ 3 อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ย ลองขยับจับที่ตัวน้องดูนะคะ ถ้าน้องเขาดูแน่นๆแล้วเนี่ย ก็น่าจะหมายความว่ารากของเขาเนาะออกแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ปกติตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือทิ้งน้องไว้ ก็อย่างน้องเขาก็มีรากออกมาเองนะคะ ปัญหาการปักชำแล้วน้องตายเนี่ย ก็จะน้อยมาก ถ้าเราไม่ให้แบบ ดินแฉะเกินไปเนี่ย น้องเขาจะ จะเติบโตได้ง่ายอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีรากงอกแล้วก็ขยายพันธุ์ แล้วอนาคตเขาก็จะต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มแตกกอ แตกหน่ออ่อนๆออกมาให้เราอีก แล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ อิชินอปนูปต้าเนี่ย การเลี้ยงดูก็ไม่ยากนะคะ น้องชอบแดด นี่คือเราปลูกลงแปลงในสนามนะคะ แล้วน้องส่วนใหญ่น้องก็จะได้แดดเนี่ยช่วงตั้งแต่เช้าเลยจนถึงประมาณ 11 โมงเช้านะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยจะโดนแดดทั้งวันเลยอะค่ะ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น แต่ว่าพอช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายเนี่ย เราก็จะมีการพรางแสงให้น้อง เพราะว่าถ้าน้องโดนแดดจัดๆเนี่ยผิวน้องเขาก็จะไหม้นะคะ แต่ถ้าเกิดน้องเขาไม่ค่อยโดนแดดเนี่ย ปัญหาก็คือน้องเขาก็จะไม่กลมสวยอะไรเงี้ยค่ะ การเลี้ยงดูไม่ยากนะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งก็รดน้ำครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็ลองเช็คดูว่าดินแห้งแล้วค่อยรดน้ำนะคะ มีคำถามสงสัยหรือเพิ่มเติม สอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็คือสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือไม่ก็ inbox มาสอบถามได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ